ครับทุกท่านก็อยู่กับช่อง Evolution BA ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กับแอปอัปเดตใหญ่ map UBG 1 ปีนะครับ ซึ่งเหตุผลที่ผมหายไปนานเพราะผมเล่น map อื่นครับ ผมไปเล่น map โลกูนไม่ใช่โลกูนมามอนเตอร์กูนมา แล้วก็ เพิ่งไปเล่นได้สักพัก map มันก็อัปเดตครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ผมรอคอยมานาน ก็มาดูอัปเดตกันเลยนะครับ อย่างแรก เขาแจกสต็อก 2 อัน ซึ่งผมที่เป็นคนสุ่มหาสต็อกอยู่แล้ว ก็เลยคุ้มมากๆครับ ผมได้มาอันหนึ่งแล้ว ซึ่งก็อันหนึงที่ผมสุ่มมานั้น ผมไปสุ่มหาสไตล์ครับ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือผมอยากได้ฟรีดอมไม่ก็โคนอนอะ แต่ผมดันได้สแมัโต ก็เลยต้อง เก็บไว้ก่อน ซึ่งก็ผมอาจจะมีเสียงไอนิดหน่อยนะครับ เพราะผมเพิ่งไปเที่ยวทะเลทรายอบิดอนมา ซึ่งก็ผมจะเล่นสไตล์เหี่ยวให้ดูนะครับ ให้ดูว่าลูกเล่นมันกระจอกขนาดไหน <coughs> อะไรวะเนี่ย เล่นไมค์ครับอีกแล้วโอ้ <coughs> แม่งเลยไปเที่ยว <coughs> เออเดี๋ยวค่อยไปเล่นทีหลังแม่งไปเที่ยวทะเลทรายบิดอนมาไม่คอแห้ง แม่งเอ้ย ซึ่งก็สิ่งที่มันอัปเดตต่อมาคือ map นะครับ ซึ่งตอนแรกผมก็คิดว่ามันจะมีแค่ map Backroom นะครับ แต่แบบไม่ใช่ map Backroom มันจะมีมาแค่10 map ครับ แต่อันนี้ล่อเล่นไปเยอะอยู่นะครับ map ที่ผมว่าสวยจริงๆ คือ map คโมงาวะยิมกับ map ของซูคุนะมาครับ ที่ว่าผมว่ามันเท่จริงๆ แล้วก็ของฮาคาริ แล้วก็ map สู้กันบนตึกด้วย <coughs> อันนี้ส่วนตัวนะครับ คือผมว่ามันเท่จริงนะครับ <coughs> ส่วน <coughs> แม่งเอ้ยไอบ่อยชิบหาย ส่วนสิ่งที่อัปเดตต่อมาคือนวมใหม่นะครับ ถ้าเกิดใครที่แปลไทยและสังเกตตรงนี้มันจะบอกว่าเอฟเฟกต์ผิดปกติหรือเอาง่ายๆ คือนวมติดเอฟเฟกต์จะออกมา 1%ครับ ผมก็ได้ใช้ลัคกี้ลังไปเล่นครับ ซึ่งก็สมตามที่มันบอกครับ เอฟเฟกต์ออกมา 1% 1%ของมันก็คือแบบ ไม่ใช่แค่ติดเอฟเฟกต์ที่มันเพิ่มขึ้นมานะครับ หมัดทองก็ด้วยครับที่มันเพิ่มเปอร์เซ็นต์น่ะ แม่งเอาซะขนลุกเลยเมื่อกี้ <coughs> ก็เลยได้เกลือจัดๆไปครับ มาเรามาเจอกับผู้ท้าซิงแล้ว <coughs> มาเลยน้อง เวทีใต้ดิน มามา มาเล่นแล้วไอรอนฟิต <coughs> ก็ ซึ่ง map ใหม่มาคือเน็ตค่อนข้างจะกระจอกอยู่นะครับ <coughs> เล่นฮอกต้องใจเย็น แม่งไม่ใจเย็นแล้ว <coughs> ออกเกมเลย นี่แหละ เพอร์เฟกต์ แม่งเอ้ย ใครก็ได้เล่นด้วยหน่อยดิ อยากฟาร์มสต็อก <coughs> เอาอีกแล้ว กดในดิสคอร์ด โอ้ แม่งจะตายอยู่แล้ว แม่งพิมพ์อะไรวะ <laughs> บอกได้ผี พี่ได้นานแล้วน้อง เสือกเป็นผีกระจอกด้วยนะ ผีใจเย็นน่ะ เดี๋ยวขอไปดูแป้นพิมพ์แป๊บนึงนะครับ แม่งบอกพิมพ์ได้ผี แม่งบอก เออ สงสัยมันตั้งใจพิมพ์เอง เฮ้ย <coughs> นาย นาย มาสู้หน่อยดิ <coughs> ใครได้มาสู้หน่อย แม่งไปเที่ยวทะเลทรายอบิดอนมาแม่ง <coughs> ไอรอนฟิตอีกแล้ว เป็นอะไรกับไอรอนฟิตวะ บักเหล็กอะ จงกลัว เฮ้ย เอ้ย เกิดอาการหลอนชั่วคราว หลอนอีกแล้ว หลอนบ่อยชิบหาย โอ้ย หลอนอีกแล้ว หลอน <coughs> หลอนจนจะเจ็บอยู่แล้วนี่ ซึ่งก็ไออาการฮอกหลอนนี่เห็นได้ตามทั่วไปครับ คือฮอกเริ่มหลบไม่ค่อยเป็น ซึ่งผมก็เริ่มเป็นอาการนี้แหละ มันก็ต้องใช้เวลาปรับตัวสักพัก เพราะฮอกมันโดนเนิร์ฟ ผมเล่นสายถอยถอยแล้วดึงระยะเอาครับ มันจะจบเกมเร็วอยู่พอประมาณ บวกกับเก็บสแต็กฮอกง่ายดี เข้ามาเลย เข้ามาเลย เออ ฮะ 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 นี่แหละครับ ใครเป็นก็บอก คอมเมนต์บอกได้นะครับ ว่าใครเจอบั๊กแบบไหน ที่แน่ๆ คือผมเคยเจอบั๊กแบบเคาน์เตอร์ แบบเสียงเคาน์เตอร์ขึ้นมาเองอะ <coughs> ไอรอนฟิตนี่ชิลอยู่ ต้องทดสอบว่าฮอกหลอนหรือไม่ ฮอกเริ่มไม่หายหลอนแล้วไอ <coughs> เริ่มหายหลอนแล้ว เริ่มไหวแล้ว เริ่มไหวแล้ว เริ่มหายหลอนแล้ว <coughs> เริ่มหายหลอนแล้ว <coughs> คลิปนี้ก็อาจจะไม่มีการตัดต่ออะไรทั้งนั้นเลยนะครับ เอาง่ายคือรวบ รวบรวดเดียวเลย อะไรนะ ไอรอนฟิส เอ้ย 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 โทษ โทษ ถ้าเกิดตรงตามแผนนะ ตรงตามแผนนะ ฮะ ฮะ <laughs> บอสตื่นแล้ว ซึ่งก็นี่แหละครับ เวลาเล่นมันก็เลยจะช้า M2 M2 ไม่ M2 ว่ะ มันรู้ตัว เออ กันได้อยู่ เออ เออ เข้าซ่วงเลย พี่ที่หนึ่งในแถวนี้ GGS ดาบ เอ้ย ผมขอไม่บอกแล้วกันนะครับว่า GGS มันแปลว่าอะไร แต่ที่แน่คือผมขอแบนมันก่อน แต่ที่แน่คือใครเห็น GGS นี่คือแบนได้อยู่นะครับ เพราะผมไปถามความหมายเพื่อนอยู่ เพื่อนผมว่า GGS แปลว่า <coughs> ก็ตามที่ผมบอกครับ ไม่ขอบอกความหมาย ชื่ออะไรวะไอ้น้อง บอก GGS อะ ไหนวะ ชื่ออยู่ไหนวะ IP อย่าบอกนะออกเกม ออกเกมนี่โคตรป๊อตเลยนะเว้ย นี่ใช่ไหมไอ้น้อง อ่าฮะ เจอแล้ว รายงาน <coughs> แล้วจะรายงานยังไงวะ แม่งปรับเป็นอันนี้อะ บูลลี่ เออ เห็นแล้ว มา ส่งเลย เอาง่ายๆคือ GGS ก็แปลว่าแบบ ด่าว่าครอบครัวคุณเดท ใครสักคนอะเดท ไปให้แบบหลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยงนี่สุดแล้วนะ ซึ่งก็แมปมันก็จะมามีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวขอแถมให้อีกแมปนึงก็คือแมปนี้สวยจริง โดยผมจะเอาริกาดอร์มาร์ติเนสไปเล่น <coughs> มาเลยไอ้น้อง พี่อ่านเกมหมด โอเค เอามายืนดู มายืนดู เฮ้ย ต้องอ่านเกมให้ออกขาด โกนี่ถือว่ายังโกงอยู่นะครับ ถึงแม้จะโดนเนิร์ฟอยู่บางส่วน แต่โกดแยบยังได้ มันพิมพ์อะไรอีกแหละ <coughs> โอ้ย เบื่อพวกนี้จริงๆ เฮ้ย เดี๋ยว สเตมิน่าไม่รี โอ้โห ต้องมาพามัน โอ้โห เอ้า ไม่ต้องแล้ว เฮ้ย มา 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 เอาใหม่ เอาใหม่ แก้ตัว แก้ตัว เข้าดอกแรก ดอกสอง เข้าทุกดอก แล้วบอกว่าไม่บิด โอ้ เน็ต แล้วมันก็แดมซี่โลอยู่แบบนั้นอะ หยุด แดมซี่โลดิ ถอย เกลียดจริงๆ ตอนปิงนี่ เฮ้ย อ้าว โดนแล้ว โดนแล้ว โดนสวนทีแล้ว โดนทุกดอกเลย แม่ง เออ ปล่อยโล่ให้ทันนะน้อง ฮะ ตาย ตาย โอ้ย แม่งเอ้ย เกมตึง เกมตึงเพราะเน็ตปิงแม่ง <coughs> มันแดมซีโร่แล้วมันไม่รู้ด้วยนะ โกดแยบต่อยไปก็เสียฟรีอีก นั่นไง น่ะ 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 เห็นไหม เห็นไหม น่า จบเลย จบแล้ว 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 แม่งเอ้ย อุบาทว์ว่ะแม่ง ไม่เห็นตอนมันแดมซีโร่ เฮ้ย ภูวนาเกน เออ นะ ไม่เห็นตอนมันแดมซีโร่นี่ น่า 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 เออ โอ้โห แม่งเลือดครึ่งหนึ่ง ตูจะเอายังไงมันลงวะ น่ะ ไม่ถอยด้วย สวยงามเกม อย่าให้รู้นะพิมพ์อะไร อ๋อ เป็นผู้เล่นที่ดี เป็นผู้เล่นที่ดี ยอมให้ได้อยู่ เป็นผู้เล่นที่ดี <coughs> ขอให้เป็นวันที่ดีของนาย ก็นี่แหละครับ ก็ไอเหตุผลส่วนหนึ่งที่แบบ ก็แบบนี้แหละ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็แบบ <coughs> ว่า ก็เวลา ก็ช่วงนี้ผมเรียนทำให้มันไม่มีเวลาลงคลิปครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นแมปอะไรผมก็จะลองหาเวลาดูนะครับ ก่อนจากกันไปก็ขอสักแมตช์หนึ่งไป เออ ไอแมตช์นี้แพ้แน่นอน นี่แหละ นี่แหละ เฮ้ย แมตช์หนึ่งก็ไม่ได้แหละ งั้นก็จบคลิปจริงๆ ละ